ช่วงนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการดูแลใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้น มีนก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เชื่อว่าการบำรุงตัวเองนะคะจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยถือว่าเป็นการบำรุงตัวเองที่ดีมากๆเลย วันนี้ก็อยากที่จะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่มีนะทานต่อเนื่องเป็นประจำนะแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆอยากที่จะมาบอกต่อทุกคนมากๆเลยค่ะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ Coconut Oil นะคะจากแบรนด์ เอ็น บี แอล นั่นเองตัวนี้เนี่ยมีทานต่อเนื่องแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยเขาเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะที่มี MCT Oil สูงมากๆเลยเรียกได้ว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยเขามีถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยทุกคนแล้วคือกลิ่นของน้ำมันเนี่ยมันหอมมากๆเข้มข้นมากๆเลยดีต่อสุขภาพมากๆตัวนี้นะคะทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นขึ้นอย่างที่เรารู้กันว่า Coconut Oil เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกักเก็บความชุ่มชื้นได้มากขึ้นทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงนะคะใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งแนะนำเลยและใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารนะตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารดีขึ้นด้วยค่ะหรือว่าใครนะคะเป็นคนที่ชอบทานกาแฟ ลองทานตัวนี้นะคะบีบใส่กาแฟดูบอกได้เลยว่าผลลัพธ์เนี่ยดีมากๆเลยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเน้นๆจากออสเตรเลียเลยค่ะทานได้ไม่มีผลข้างเคียงไม่อันตรายนะมีเลขอย.จากไทยแล้วเรียบร้อยและยังมีเลข ที จี เอ จากออสเตรเลียค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอาหารเสริมดีๆสักตัวหนึ่งทานนะมีแนะนำเป็น Coconut Oil นะคะจาก เอ็น บี แอล ตัวนี้เลยค่ะ